สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เขาเดินออกกำลังกายกับผู้สาวนะคะ ผู้สาวนาโน ตูดกระตุ้ยนุ้ยกระตุ้ยนุ้ยเท่ากันเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้ว หนุ่มหล่อนะคะหนุ่มหล่อก็มีแต่สาวนะคะ สาว ถ้า อยากลองอยู่ว่า ให้อ้นขี่พี่เลิศแล้วพวกนาโนจะเป็นยังไง นาโนจะตามตูดพี่เลิศไปหรือเปล่า หรือจะไปยังไงมายังไง เหมือนพี่เลิศเดินตามตูด น้องนาโนไหม สูงใกล้ถึงเท่าพี่แล้วนะคะนี่ พาน้องเดินออกกำลังกาย ถ้าไม่พามาก็ เหมือนเขาว่าพี่เลิศโอพี่อ้นลำเอียง เอาแต่นาโนมา จะเล่นขี่สีอีกแล้ว ห้องบังคับพี่อ้นอยากเล่นน้ำ <laughs> ห้องบังคับพี่อ้นอยากเล่นน้ำ พวกน้ำนี้แต่ก่อนโตสิเล่นน่ะเขียวอุดเขียวเอาอยู่ มีแต่ขี้ไข่น้ำ มีแต่ตะไคร่น้ำเลย เขียวยังกะ ปีกแมลงภู่ น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลไฟไม่มา ไฟดับตั้งแต่เมื่อวาน พอดี มิเตอร์ไฟ เสียนะคะ มิเตอร์ไฟเสีย ตูดเท่ากันแล้วโนเอ้ยโน ตูดใหญ่แล้ว เอาบังคับพี่เออ เอาบังคับพี่อ้นละพุ่น การลองบังคับเขาอีกนะ อยากเล่นน้ำแต่น้ำไม่ไหล ดูนะคะแม่เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสถานขี่แล้วนะคะ ต่อไปพี่อ้นขี่นะพี่เลิศปล่อยนาโน นาโนลากคอพี่เลิศไปอย่างเดียวเลยดูดูดู <laughs> ถอยมายังหลังนั่น <laughs> รู้สึกว่าเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนาโนนะ เออ เราลองเปลี่ยนแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนให้พี่เลิศ เป็นคนจูงนาโนบ้าง มีแต่นาโนจูงพี่เลิศ เป็นจังไหนน้อมันแมนบ่ละนาย <laughs> ผู้น้องลากคอพี่ไป <laughs> ลากคอไปละพุ่นบ่แม่นว่าพี่ลากคอน้องนะน้องลากคอพี่ไปละพุ่น <laughs> รู้ว่าพี่อ้นไม่ได้ขี่ตัวเองแล้ว จะพาพี่เลิศวิ่งอย่างเดียวเลย ไปได้บ่สร้างลึงกลับไปคืนเด้อ <laughs> ไปได้บ่สร้างว่าซั่น สิไปทางไหนสิไปแวะร้านค้าติ มาแล้ว ดูดูเดินดูโนเดิน ดูดูโนเขาเดิน ผู้ใดล่ะมารับสั่งแต่กอไผ่ก็เปลี่ยนจังฟางดีแท้ เปลี่ยนหน้าสถานที่คนขี่นะคะเปลี่ยนตัว อยากกินกอไผ่ก็อยากกินเคยได้แวะพอเคยพาแวะ โนอยากกินไผ่เนาะโนบ่อยากกินไผ่ <laughs> โนโนไม่หิวโนไม่หิวแต่พี่เลิศยังหิวอยู่นะโน โนไม่หิวพี่เลิศโนไม่หิวพี่เลิศทำไมตะกะจังเลย
พี่กินไปเดี๋ยวหนูโยกรอ
<laughs> โนว่ารีบรีบรีบไปกินหญ้าอยู่ที่บ้านโนบอก โนบอกว่ารีบไปกินหญ้าอยู่ที่บ้านพี่เลิศ มามาพี่เลิศพี่เลิศมามา มีการบอกโน เออบังคับ <laughs> มีการบังคับให้โนอย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว โนอย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็วกำลังหิวอยากกินไข่อยู่ เดินช้าๆโนเดินช้าๆดู รอพี่ด้วย พี่ยังหิวไผ่ เดินจ้ำเอาจ้ำเอาเลยโน ไม่หนัก ไม่มีคนขี่หลังสบายหลังมากเลยวันนี้ โนบอกว่าสบายหลังมากเลยวันนี้ บอกพี่เลิศ ให้พี่อ้นขี่ไปเลย ให้หนูตัวสบายบ้างสิวะสัน น้ำไม่อาบ ลมแรงนะคะ ลมแรง เออ หลุดป่าออกมาเป็นช้างป่าแล้วนุ่น โนพาวิ่งแล้วนุ่นเห็นไหม <laughs> โน บังคับโนตลอดเลยโนอย่าลืมโนอย่าเร็วโนอย่าเร็วดูเสียงบังคับนะแม่ บังคับโน โนรอเลิศด้วยโนรอเลิศด้วยเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วจะวิ่งไปไหนโน รอเลิศด้วยโอ้ยทางนั้นก็กินข้างทางตลอด24 ชั่วโมงบังคับก็อีกละพุ่น <laughs> บังคับโนอีกแล้ว โนก็วิ่งอย่างเดียว โนจะมาเข็นรถเข็นเหรอ หยุดหยุด จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เออ จะรีบไปไหน พี่เลิศ มาเด็กน้อยทางไหนมาทางไหนเด็กน้อยนี่เก็บได้สร้างน้อย เอาบัดนี้เอาบัดนี้เอาโน่ว่าจะได้โน่บัดนี้ เอาเลยโน่เอาเลยโน่เอาถอยหลังแล้ว เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยอยากทักทายเขาพูดเด็กน้อยอยากทักทายเขา ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์ก็หนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ